สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายของมือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ปู่แล้วมีความฝันมาฝากนะคะ ซึ่งความฝันในคลิปนี้นะคะ ปู่ละว่าเราสิซื้อเอาผู้เดียวหนักๆเลยว่าสั่นพ่อแม่พี่น้องคะในความฝันนะคะอ่าปู่เราสิซื้อเอาคู่เดียวหนักๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางของปู่นะคะ ที่ปู่ละว่าเราสิซื้อเอาผู้เดียวเนี่ยในความฝันนะคะสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่
แม่เริ่มอัด
อัดตั้งแต่ไอพุ่นเลยค่ะปู่
แม่เริ่มอัดเสียงไปแล้ว
อ่ะ
โอ้ย
เริ่มเริ่มอัดตั้งแต่ไอพุ่นนี่ค่ะปู่
เออ มื้อนี้ก็ ก็สิโค้งสุดท้ายเอาโค้งสุดท้ายเนาะมันมันสิบ่มีสิออกแล้วล่ะ
ค่ะปู่
อันนี้ก็วันที่
มื้อนี้ ยี่สิบเก้าแล้วค่ะ
ยี่สิบเก้า
ค่ะ
ยี่สิบเก้า
ค่ะ
ข้างน้อยก็ ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด
ค่ะ
เอาฝันมันก็สิฝัน ฝันว่าเขาเจ้าไปใส่ปลา ใส่เบ็ด
ค่ะ
ใส่เบ็ด แต่ว่ามันถือเบ็ดเขาเจ้า แต่ปลาคอใหญ่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ค่ะ
มันถือมันถือเบ็ดแล้วก็ มันดึงไปดึงมาดึงไปดึงมามันก็เลยขาด
ค่ะ
ง่าไม้ ง่าไม้ปลูกเบ็ดแต่มันขาด
ค่ะ
มันหัก
ค่ะ
ปลาตัวนั้นมันก็แล่นมาหาปู่
ค่ะ
ตัวบักใหญ่น่ะ
ค่ะ
แล่นมาแล่นมาปู่ก็เลยจับออกจับกระเบ็ดไปผูกไว้กอไผ่
ค่ะ
ผูกไว้ย่านแก่ของเขาเจ้านำมาเอาแต่ของ
ค่ะ
เออคันเขาเจ้านำมาเอาก็สิ
ค่ะ
สิว่ามันถือเบ็ดเจ้าของนะ
ค่ะ
ก็บ่มีผู้นำมาเอา ปลาใหญ่ตัวนั้น
ค่ะ
นี่แหล้วฝันได้ตีว่าจั่งใดมัน ปลาใหญ่เนี่ยมันก็สิบ่แม่น สิเป็น จับเอาเนี่ยมันก็สิเป็นเจ็ดบ่เจ็ดเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดห้าหนึ่งบ่ แม่นบ่
เจ็ดห้าหนึ่งบ่ครับปู่
เจ็ด เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปดค่ะ
ปลาใหญ่มันก็เป็น เป็นจับเนี่ยห้า
ค่ะ
มือกำบ่ห้ามันก็เป็นแปด ห้าแปดนะ
ห้าแปดนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าที่ตีถูกบ่ต้นล่ะ เพราะว่าหนึ่งหนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเจ็ด
ค่ะ
นี่มันสิเป็น จั่งใดล่ะ แนวตีเป็น เอ่อความฝันเนาะเนาะบ่ต้องบ่ได้บอกเป็นเลขไว้ล่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะปู่
หรือมัน หรือมันเลขได้แล้วนะเลขมันถูกแล้ว มันมีรายได้แล่นเข้ามาหา มันเป็นจั่งซั้นบ่
ค่ะ
ถ้ามันเลขได้แล้วมันก็สิบ่แม่น เลข จิมพลีกับเลขอัน ใบสาวน้อยปะแป้งนี่บ่ ถ้ามันถ้ามัน ถือว่า มันได้แล้วหั้นนะ
ค่ะปู่
มันมีรายได้เข้ามา
ค่ะ
พระจิมพลีก็ หนึ่งสี่ โอเจ็ด เจ็ดสี่หนึ่งเนาะ
ค่ะปู่
เจ็ดสี่หนึ่งกับแปดหนึ่ง อันนี้ สาวน้อยปะแป้งมันจะ ตัวใดล่ะบ่ได้เขียนไว้ซ้ำ
เช้าน้อยป้าแป้ง
สี่ สี่สามห้าห้าสามสี่บ่ อันสองสองหกน่ะมัน สองสองหกมันคนละใบกัน
อันนี้ ล่าสุดนี่ปู่มีขันน้ำมนต์กับความฝัน
อืม
สองสามสี่กับอันหกสามสองเจ็ดแปดสองแปดสองค่ะ แม่นอันนี้บ่คะปู่
สองสามสี่ สี่สี่สาม สี่สามห้า
สี่สามห้าบ่คะ
สี่สามห้าอืม สี่สามห้ากับ ห้า ห้าสี่เจ็ด
สี่สามห้า
แม่นบ่
อันล่าสุดเขาหน่อย
จับไม่ยังอีก
เขาหน่อยว่า มันเป็นเก้าสามห้าหกสามห้าหนึ่งศูนย์แปดได้ค่ะปู่
อันนั้นเลขน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์แต่
หนึ่ง
สาวน้อยป้าแป้งอันนี้ค่ะปู่สี่สามห้าสี่ห้าสามหนึ่งสามเจ็ดค่ะ
เออหนึ่งสามเจ็ด
ค่ะภาษีวลีนี่เจ็ดสี่หนึ่งกับแปดหนึ่งค่ะ
อืมหนึ่งสามเจ็ดนี่แหละ
ค่ะ
สี่สามห้า
ค่ะ
มันมันสิแม่นตัวนี้มันได้แล้วเนาะ
ค่ะ
มันมีรายได้เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ฝันลงไปบ้านเก่าพูน ลงไปเมืองเลย
ค่ะ
ลงไปเมืองเลยก็ ไปเมืองเลยก็มีบ้านเก่าก็ แปดสอง ทะเบียนอันอันเลขที่บ้าน
ค่ะ
แปดสองกับสามแปด
ค่ะบัว
แปดสองแปดสามแปดสองแปดสาม นี่ละสองตัว
แปดสองเมื่อนั้นปู่ตีให้เลขความฝันนี่เจ็ดแปดสองกับแปดสองค่ะ
อืมแปดสอง แปดสองแปดสาม
แปดสองแปดสามนะคะ
ต้องเอาขึ้น ต้องเอาขึ้นเตรียมหนึ่ง
ค่ะ แปดสองแปดสาม
อืม นี่แหละฝันล่าสุดว่ามันได้ปลาตัวใหญ่ๆมากมันหลุดมาก
ค่ะ
อืมเลข ก็มันหลุดมามันก็ มันก็แสดงว่ามันได้เลขแล้ว คันมันตีเอาความฝันมันก็มี หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดห้า
ค่ะ
อืมกับหนึ่ง เจ็ดห้า
ค่ะ
นี่มันหนึ่งห้าเจ็ดมันบ่
ปู่บอกเจ็ดหาหนึ่งกับหนึ่งหาแปดค่ะ
บอก เออเจ็ดห้าหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งมันก็มันก็ตัวเดียวกันแล้ววะ
ค่ะ
นี่ล่ะตัวตีตีสุดท้ายนี่ล่ะ ก็ซั่นก็มีรายได้เข้ามา มันก็ได้ ปลามันหลุด มันบ่แล่นไปไสมันแล่นมาแล่นมาใส่ แล่นมาหาเลย
เดินมาหาปู่เลยเหรอคะ
อืม
ค่ะ
แล่นมาหาปู่ปู่ก็เลยจับเอาสายเบ็ด
ค่ะ
จับเอาตัวปลา ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยไปตีเอาความฝันจั่งซี้ก็ลงไปบ้านเก่า ไปบ้าน เก่าแล้วก็สิไปซื้อเลข
ค่ะ
แต่ว่าคนซื้อเลขก็หลายหลายคนซื้อเลขไปต่อแถว ไปต่อแถวเขาเจ้า
ค่ะ
ผู้ว่าสิไปนำเอาตัวเดียวโคโล แต่ว่าไอ้เอาปากกาเขาเขียนก็บ่ออก
ค่ะ
เอาปากกามาเขียนตัวเลขนี่ไปคือเขาซื้อเดี๋ยวเขาเขียนให้อะนะ
ค่ะ
เขียน ไม่เขียนสาม มาเขียนสี่ เจ็ดสามเอาสี่เจ็ดสามนี่ล่ะเออที่มาเขียนตัวนี้ล่ะ
สิมาเขียนตัวนี้อัน
แต่ว่ามันบ่ มันบ่เขียนมันบ่ออก
อ๋อ ปากกาเขาบ่ออก
ปากกาบ่ออก
ค่ะ
อืม คือแสดงว่ามันบ่ออก
แสดงว่า
ตัวนี้
สี่เจ็ดสามนี่บ่เอานะคะปู่
หรือสิเอาไว้ก็บ่ได้ก็ได้อยู่แต่ว่า
เพียงแต่ว่าปากกา
มันเขียนบ่ออกมันก็สิบ่
ปากกาเขาบ่ออก
อ่า
ค่ะปู่
ปากกาบ่ออกก็เลยหาปากกาเขียนใหม่
แต่ว่าความตั้งใจว่าในฝันนี้ว่าจะไปซื้อตัวเดียวตัวเดียวบ่คะปู่
ซื้อสองตัวซื้อแปดห้ากับสี่เจ็ดสาม
อืมค่ะ แปดห้ากับสี่เจ็ดสาม
จะหาปากกา
ค่ะ
อืม ไปต่อแถวเขาซื้ออยู่
โอ้ก็สิขายดีเนาะร้านนี้
โอ้ยเป็น ยืนแถวยืนต่อแถวกันซื้อ
ค่ะ
เลข คนก็หลายหลาย
ค่ะ
ต่อแถว ผู้ที่ไปว่าสิไปทุ่มบ่ แต่ว่าเขียนเขียนบ่ออก
ค่ะ
เอาเลยว่าสิซื้อแต่ แปดห้านี่ล่ะตัวเดียวว่าซั่น
เขียนบ่ออกทั้งสองคู่เลยติค่ะปู่
ตัวที่ตัวที่สองเนี่ยบ่ทันเขียน
โอ้แต่ว่าสี่เจ็ดสามนี่ปากกาเพิ่นบ่ออก
อืมปากกาบ่ออกที่หาสมุดกับปากกาเขียนใหม่
ค่ะ
อืมมันก็เลยบ่ทันได้เขียน
ค่ะ
ก็ท่าผู้อั่นซุมขายเลขอยู่
ค่ะ
ซุมขายเลขก็เขียนอยู่
ค่ะ
ต่อแถวต่อแถวมาปู่ก็นั่งเขียนเลขอยู่สิให้ซุมนั้นซื้อเบิดซะก่อนจั่งสิจั่งสิซื้อนำก้นหมู่หั้นนะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็เขียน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 ย่างเข้าไปเรื่อยๆปู่ก็นั่งเขียนอยู่หาปากกาหาสมุดบ่ทันได้อยู่ ก็เลยก็เลยรู้เมียก่อน
ค่ะปู่
อืมมันก็เลยบ่ทันได้ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าสิซื้ออยู่แต่แปดห้า
ค่ะ
ซื้อแปดห้าตัวเดียวซะบ่น้อว่าซั่นมันเขียนบ่ออก
ค่ะ
ก็เลยสิเน้นแปดห้า
ค่ะปู่
อืมผู้ใดงบน้อยทุนน้อยก็ซื้อโลดแปดห้าห้าแปด
ค่ะ
ซื้อแล้วก็จะไปสั่งเบียร์มาไว้โลดจะฉลองปีใหม่ก็
ค่ะปู่
ก็ได้หลายอีหลีก็เออมันได้หลายอีหลีก็มาให้ปู่นำแหน่เด้อผู้ที่เฮ็ดศาลาอย่าไปซื้อเบียร์กินเบิดหลาย
ค่ะ
เอามาแอ้มศาลาแม่นแล้วนะหมามันเข้าไปกวนยำพาข้าว
ค่ะ
เดี๋ยวมุงศาลาบ่ทันแล้วก็ช่างกำลังมาเบิ่งแต่ค่าช่างค่าม้างนั่นสามหมื่นห้า
อืม
ค่าช่างค่าม้างค่าม้างห้าพัน
ค่ะ
ค่าช่างเขาเจ้าเอาสามหมื่น
ค่ะ
ค่าเหล็กค่านั่นบ่ทันได้ไล่กันประมาณแสนกว่า
อ๋อค่ะปู่
นะ ประมาณแสนกว่าเดี๋ยวรอเจ้าภาพเขามาอีกเบิ่งก่อนถ้าเจ้าสิช่วยได้ส่ำใดเราสิหาใช้ส่ำใดหั้นนะ
ค่ะ ค่ะปู่
คันเขาเจ้าช่วยเบิดโอ้ยก็แฮ่งดีแล้วสิบ่ได้หา
ค่ะ โอ้ยเฮ็ดคนคนอันเฮ็ดศาลานี่คนก็อยากเฮ็ดอยู่เดะเนาะค่ะปู่
โอ้ยมีแต่ผู้อยากสร้างน้ำทำบุญละจน
ค่ะ
ว่าแต่มีผู้เฮ็ดให้
ค่ะ
มีต้นมีมีต้นให้แล้ว ก็คอย ติดต่อยห้อยแขนเพิ่นไปหั้นแหล้ว
ค่ะปู่
เพิ่นพาเฮ็ดเฮาก็ คอยเฮ็ดคอยทำไปนำเพิ่นหั้นล่ะมี ห้ามีสิบมีร้อยสองร้อยก็ ช่วยกัน
ค่ะ
เอ่อมาสมทบ เอ่อน้ำเทื่อละหยดมันก็ได้เต็ม คุ เด้ล่ะหยดบ่เซา
แม่น ค่ะปู่
อือ คือจั่งปู่นั่งอยู่นี่ล่ะปู่ว่าสิบ่มีเงินเฮ็ดเด้ล่ะศาลา
ค่ะ
มันก็หั้งมา มายามใดปู่ก็เฮ็ดเบิดยามนั้นน่ะ
ก็ได้ตั้งหลังบักใหญ่พู้นเดะเนาะค่ะปู่
หาที่ใช้ก็บ่มีแล้วเจ้าของเฮ็ดเบิด
ค่ะ
บัดนี้ปู่สิขยักไว้อยู่ดอกว่าจะขยักไว้แต่ใช้ จ่ายยามจำเป็น
ค่ะ
มันมันมันเฮ็ดเบิดโพด มันก็เลย อันเงินบริหาร จักน้ำจักไฟ
อืม
ถ้ามันเสีย เราก็ เฮ็ดบ่ได้
ค่ะ
เราก็บ่มีเงิน บ่มีเงินที่บริหารในวัด
ค่ะ
อย่างน้อยก็ ญาติโยมมาหลายก็ใช้น้ำหลายมันก็ได้ปั่นน้ำ ล้างถ้วยล้างชามล้างห้องน้ำอาบ
ค่ะ
อยู่นี่ล่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้เนาะเว้าไปหลายมันยาว
จ้าปู่
อ่า เอาหน่อยหน่อยเข้มๆเอา
ค่ะ
<laughs> เป็นเอาไปหลาย มันฟังยากเขาบ่ฟังดอกฟังแต่ตัวเลขซั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นี่ก็ย้ายหนีจ้อยเห็นรู้รู้จักตัวเลขแล้วก็ไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ปู่ก็งบน้อยทุนน้อยก็ลงไป ลองเบิ่งเด้อ แปดห้า ตัวเดียวตัวเดียวนั่นน่ะ
ค่ะ
อืมซุมนั้นก็ซื้อไว้แน่ล่ะ ไปซื้อแต่เหมือนปู่เน้นมันแค่ปู่ตีบ่ถือแค่จังได
ค่ะ
ก็ตีไปนำแน่สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้หลายปานใดหรอก จักชั่วโมงแล้ว
เกือบยี่สิบนาทีค่ะปู่
เอาส่ำนี้ล่ะพอดีเนาะ
จ้า
อืมนี่ก็พอดี สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะอายุวรรณะสุขะพลัง สำบายดีเบิดปะเลอเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีค่ะเอาแนวทางมือของปู่ค่ะมีเจ็ดห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปด สี่เจ็ดสาม แปดสาม ห้าแปด แปดห้านะคะ ปู่เน้นห้าแปด แปดห้าสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าแนวทางความฝันมือนี้ของปู่บุญมีนะคะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะเอาเอาไว้พอกันไหมก็เป็นในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี